สามารถทำจนเป็นอาชีพประจำได้เลยนะ คุณเก่งอะไรคุณก็เลือกทำสิ่งนั้นเลยทำให้ Affiliate อ่ะมันโตไวมาก เพราะว่าลิงก์ก็ได้ไลฟ์ก็ได้คลิปก็ได้ มันไม่จำเป็นต้อง strict ว่าจะเอาแพลตฟอร์มไหนแพลตฟอร์มหนึ่งอ่ะเนี่ยแหละค่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงได้เงินล้านได้ แล้วบางทีเรื่องพวกนี้นะคะมันได้ในข้ามคืนเลย คลิปนี้นะคะแอมจะมาสอนทุกๆคนนะคะให้สร้างเงินล้านนะคะ ได้ด้วยการทำ Affiliate Marketing นะคะ การทำ Affiliate หรือที่เรียกว่าการทำนายหน้านั่นเองนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเลยว่า เฮ้ยทำไมถึงควรทำมันทำที่ไหนได้บ้าง แล้วมันเหมาะกับใคร ไม่เหมาะกับใคร ข้อดีคืออะไร ข้อเสียคืออะไรนะคะ แบบละเอียดยิบเลยนะคะอ่ะไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อธิบายแบบนี้ก่อนนะคะไอสิ่งที่เรียกว่า Affiliate Marketing นะคะ คืออะไรนะคะ Affiliate Marketing เรื่องราวเป็นแบบนี้ทุกคนนึกภาพตามดิฉันนะคะ ก็คือแอมเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์นะเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าแอมเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยหนังสือเล่มนี้นะดิฉันเป็นเจ้าของแบรนด์หนังสือเล่มนี้ จากนั้นดิฉันก็เอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นไปขายอยู่บนที่ต่างๆนานาบน Marketplace เช่นขายอยู่บน Shopee นะคะ ขายอยู่บน TikTok Shop ขายอยู่บน Lazada แอมก็เอาสินค้าขึ้นไปขายใช่ไหมคะ คนอื่นๆที่เป็น Content Creator นะคะ คนอื่นที่เป็น Content Creator เช่นใคร เช่นคนแบบแอมเหมือนกัน หรือคนแบบคนที่เป็นลูกศิษย์แอมเนี่ยเป็น Content Creator คุณก็ไปเอาหนังสือเล่มนี้แล้วก็ทำคอนเทนต์นะคะอยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆของคุณ เช่นอยู่บน Facebook ส่วนตัวของคุณ อยู่บนTikTok ส่วนตัวของคุณนะคะ พอทำคอนเทนต์นี้เสร็จปุ๊บก็มีคนเนี่ยที่สนใจหนังสือเล่มนี้จากการทำคอนเทนต์ของคุณมีคนสนใจแล้วก็เลยตัดสินใจที่ว่ามากดสั่งหนังสือเล่มนี้ของคุณนะฮะซึ่งอาจจะเป็นการกดตะกร้าจาก TikTok หรือเห็นลิงก์จาก Facebook ก็ได้แล้วก็มากด F ไป พอกด F ไปเสร็จปุ๊บตัวของคุณเองก็จะได้รับส่วนแบ่งพอนึกออกไหมคุณเองในฐานะครีเอเตอร์จะได้รับส่วนแบ่งซึ่งส่วนแบ่งเนี่ยแอมตั้งไว้แล้วแอมเป็นเจ้าของหนังสือแอมก็สมมติหนังสือเล่มนี้269 บาท สมมติว่าเราให้50 บาทต่อเล่มแอมตั้งไว้เรียบร้อยแล้วว่าถ้าคุณขายหนังสือได้ 1 เล่มนะแอมจะให้ 50 บาทเนี่ยแอมตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วข้อดีของการทำแบบนี้คืออะไรนะคะ คือ Affiliate เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันทำที่ไหนก็ได้ ง่ายค่อนข้างง่าย ไม่ต้องคิดเยอะ แล้วก็สามารถทำจนเป็นอาชีพประจำได้เลยนะ บางคนทำเป็นงานเสริมเป็นงานอดิเรกนะคะ แต่บางคนเนี่ยทำไปจนถึงขั้นเป็นงานประจำได้เลยนี่คือแบบเลิศมากๆเลยนะคะ ทีนี้แพลตฟอร์มไหนโซเชียลมีเดียไหนตรงจุดไหนทำได้บ้างนะคะแอมขอแยกเป็น 3 อย่างแล้วกันค่ะทำจากคลิปนะคะทำจากไลฟ์แล้วก็ทำจากลิงก์อ่ะมีอยู่3อย่างหลักๆนะคะมาเอาที่ทำจากคลิปก่อนทำจากคลิปง่ายมากค่ะ คุณก็ทำคลิปวิดีโอใช่ไหมคะลงไปในแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะคะที่รองรับอยู่เนี่ยก็จะมี YouTube นะคะมี TikTok แล้วก็มีบ้าน Facebook ด้วยนะคะที่เขารองรับให้สามารถทำ Affiliate ได้ทำผ่าน TikTok ก็คือคุณไปเลือกสินค้ามาใช่ไหมคะทำคลิปวิดีโอปักตะกร้าลงไป มีคนกดซื้อคุณได้ส่วนแบ่ง ทำผ่าน YouTube นะคะก็จะมี YouTube Shopping ใช่ไหมคะที่มีลิงก์ของตัว Shopee แปะอยู่ ใครก็ตามที่ดูคลิปวิดีโอคุณแล้วไปกด F ของที่คุณแปะเอาไว้ด้วยอย่างเงี้ยคุณก็ได้รับส่วนแบ่งไปทำผ่าน Facebook ก็คือลง Facebook Reels นะคะที่เป็นวิดีโอสั้นใช่ไหมคะแล้วก็มีตะกร้าสินค้าอยู่เช่นกันซึ่งก็เป็นตะกร้าสินค้าจาก Shopee มีคนไปกด F ปุ๊บคุณได้ส่วนแบ่งอีกเช่นกันอันนี้ก็คือทำผ่านคลิปวิดีโอนะคะซึ่งก็ไม่ยากมากคุณสามารถทำคลิปรีวิวของเนี่ยอาจจะทำคลิปเล่าถึงหนังสือเล่มนี้ก็พูดไปพูดไปพูดไปนะฮะถ้าขายจาก TikTok มันก็จะได้ส่วนแบ่งขายจากบ้าน Facebook ก็ได้ส่วนแบ่งจากบ้าน YouTube ก็ได้ส่วนแบ่งซึ่งค่อนข้างง่ายนะคะทำได้ไม่ยากมากค่ะอันนี้คือการ Affiliate จากคลิปค่ะเป็นอย่างแรกค่ะข้อต่อมานะคะคือการ Affiliate จาก Live ค่ะการทำ Affiliate จาก Live เนี่ยในตอนนี้นะคะที่โด่งดังแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีคือผ่านบ้านของ TikTok นั่นเองมา TikTok คุณก็จะเห็นแหละเคยเห็นแหละแอมก็จะนั่งแล้วก็สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาขายสกินแคร์ลิปสติกหนังแต่งหน้าให้ดูแล้วก็มีตะกร้าสินค้าขึ้นมา ซึ่ง สินค้านั้นเนี่ยบางครั้งไม่ใช่สินค้าที่แอมเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์คุณนึกออกไหมแอมไม่ใช่เจ้าของแบรนด์สินค้านี้แอมแค่ไปหยิบสินค้านี้จากร้านค้าอื่นๆมาคุณอาจจะเคยเห็นลักษณะไลฟ์แบบนี้เยอะมากมีคนทำเยอะมากเลยนะคะทีนี้พอมันทำแบบนี้ข้อดีคืออะไรคุณสามารถที่จะพูดไปนะคะไม่ต้องทำคลิปคือพูดไปเรื่อยเหมือนที่แอมนั่งพูดอยู่ตอนนี้ก็พูดไปขายหนังสือขายนู่นขายนี่ขายนั้นเมื่อไม่ต้องทำคลิปนะคะข้อดีเลยมากๆก็คือไม่เหนื่อย จริงๆบางคนน่ะคือไลฟ์มันพูดไปเลยไงพูดไปเรื่อยๆก็จะก็นั่งไปไลฟ์ไปก็เล่าให้ฟังไปว่าครีมตัวนั้นดียังไงลิปสติกดียังไงก็พูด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 ไปก็ไม่เหนื่อยมากนะคะนี่คือทำจากไลฟ์นั่นเองนะคะก็ไปลองทำดูได้นะคะที่บน TikTok นั่นเองค่ะอันสุดท้ายนะคะก็คือทำจากลิงก์ค่ะทำจากลิงก์เนี่ยอันเนี้ยเราจะสามารถนะคะไป gen ลิงก์ไปสร้างลิงก์นะคะที่เป็นลิงก์เนี่ยเพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกว่าคนที่ไปกดซื้อจากลิงก์เนี่ยเงินจะเข้าเราแอมก็ไปสร้างลิงก์มาซึ่งลิงก์เนี่ยสามารถสร้างได้จากหลายที่มากเช่นสร้างจาก Shopee สร้างจาก Lazada สร้างจาก TikTok Shop สมมุติง่ายๆสร้างจาก TikTok Shop นะฮะซึ่งแบบกำลังดังมากแอมก็ไปสร้างลิงก์นี้ไป create บน TikTok Shop ปึ้งได้ลิงก์หนึ่งตัวมาแอมก็เอาลิงก์ตัวเนี้ยส่งให้คุณใน LINE ส่งให้คุณในแชท Facebook และแอมก็บอกคุณว่าแกไป F เร็วปากกา iPad ตัวเนี้ยจึ้งมากไป F เร็วเหมาะกับเธอมากๆคุณก็ไปกด F ตามที่แอมส่งไปให้ใน LINE แอมก็ได้ส่วนแบ่งนึกออกไหมคะทีนี้ข้อดีของมันนะคะอีกข้อหนึ่งของการที่มันทำไม่หลากหลายเลยเนี่ยมันทำให้ถ้าคุณถนัดไลฟ์คุณก็หาเงินจากไลฟ์ได้ถ้าคุณถนัดที่จะเขียน status Facebook คุณอย่างแอมเป็นคนเขียน status Facebook ยาวๆเขียน status Facebook ปั๊บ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 แล้วแอมก็แปะลิงก์ไปตอนท้ายว่าและใครชอบที่แอมเขียนรีวิวหนังสือเล่มนี้ไปกดซื้อหนังสือได้เนี่ยพอแอมใส่ลิงก์ไปปุ๊บกดไป Shopee เนี่ยแอมก็ได้เงินจากการทำ Affiliate Marketing ตรงนี้อ่ะคุณนึกออกไหมคะหรือคุณเป็นคนทำคลิปเก่งอ่ะคุณทำคลิป reel สวยคุณเป็นคนไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายคลิปสวยคุณเป็นคนตลกทำคลิปดีอ่ะคุณก็สามารถไปแปะลิงก์ Shopee ที่ทุกคนไปซื้อได้นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าทางเลือกมีเยอะมากนะคะมันไม่ได้scope แล้วก็จำกัดอยู่แค่แบบไลฟ์อย่างเดียวคลิปอย่างเดียวไม่คุณเก่งอะไรคุณก็เลือกทำสิ่งนั้นเลยทำให้ Affiliate อ่ะมันโตไวมากเพราะว่าลิงก์ก็ได้ไลฟ์ก็ได้คลิปก็ได้มันไม่จำเป็นต้อง strict ว่าจะเอาแพลตฟอร์มไหนแพลตฟอร์มหนึ่งอ่ะมันก็เลยโตแบบบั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 บนี้เลยอันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่ Affiliate อ่ะมันมีหลากหลายแพลตฟอร์มนั่นเองค่ะแล้วถ้าคุณเริ่มเข้าใจคอนเซปต์แล้วเนี่ยนะคะของระบบ Affiliate แล้วคุณอยากจะเริ่มมาเนี่ยทำยังไงโอเคแอมในคลิปนี้อาจจะไม่ได้สอนนะคะว่าแบบต้องไปกดสมัครที่ไหนยังไงนะคะแต่จะพูดคอนเซปต์ให้ฟังก่อนจะเริ่มยังไงเนี่ยคุณควรจะต้องไปดูก่อนเลยค่ะว่าคุณเองเนี่ยถนัดทำอะไรมากกว่ากันถนัดทำคลิปมากกว่าหรือถนัดทำไลฟ์มากกว่าหรือว่าถนัดเขียนบทความอะไรเงี้ยคุณต้องไปดูก่อนว่าคุณถนัดอะไรเมื่อคุณดูเสร็จปุ๊บว่าคุณถนัดอะไรคุณต้องไปสมัครเข้าโปรแกรม Affiliate ก่อนซึ่งในแต่ละที่ก็จะมีวิธีการสมัครไม่เหมือนกันนะคะซึ่งแอมอาจจะไม่ได้พูดในคลิปนี้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจจะพูดในถึงในคลิปอื่นๆนะคะหรือว่าอาจจะไป search ดูที่อื่นก็ได้มันก็จะมีวิธีการว่าสมัคร TikTok Affiliate ทำยังไงสมัครในหน้า TikTok ทำยังไงสมัครระบบ Affiliate ใน Shopee สมัครระบบ Affiliate ใน Lazada มันก็จะมีวิธีการที่คุณสามารถไปสมัครได้นะคะดูก่อนเราเก่งอะไรเช่นอย่างแอมเนี่ยแอมเป็นคนชอบเขียน status Facebook ยาวๆเขียนยาวอย่างเงี้ยเลยเขียนยาวๆมาแล้วก็สามารถจะแปะลิงก์ต่างๆลงไปได้แอมก็รู้ตัวแล้วว่าโอเคถ้าจะเขียน status Facebook ยาวๆได้ฉันก็ไปทำลิงก์ Affiliate จาก Shopee มาแล้วก็มาแปะอันนี้มันก็จะเลิศเห็นไหมเราก็จะรู้ว่ามันสามารถทำได้นะคะหรืออย่างแอมรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วฉันเป็นคนทำคลิป TikTok แบบเลิศมากฉันทำคลิปของกินอย่างเงี้ยเลิศมากแอมก็ไปทำคลิปของกินใน TikTok แล้วก็ไปเอาของมา Affiliate เหมือนกันเนี่ยถ้าคุณจะเริ่มก็คือลองดูว่าคุณถนัดอะไร นะคะแล้วก็ลองดูว่าคุณจะไปสมัครยังไง แล้วถัดมาคือลองดูว่าคุณมักจะเล่นโซเชียลมีเดียไหนเยอะ ถ้าคุณเล่น Facebook เยอะก็แนะนำให้ไปทำเป็น Reel นะคะที่เป็นวิดีโอสั้น ถ้าวันนี้คุณเล่น TikTok เยอะคุณก็อาจจะไปทำเป็นไลฟ์นะคะหรือว่าอาจจะไปทำเป็นวิดีโอสั้นที่แบบแปะตะกร้าก็ได้เห็นไหมเนี่ยก็ลองดูตามนี้นะคะแล้วก็พิจารณาดูได้ค่ะว่าอันไหนเหมาะกับคุณมากที่สุดนั่นเองค่ะเอ้าแล้วเห็นแบบในต้นคลิปโฆษณาว่าอุ้ยตายแล้วมันทำจะมีเงินเป็นล้านเนี่ยมันจะหาเงินเป็นล้านได้ยังไงแอมบอกแบบนี้นะคะคุณอย่าดูถูกอิทธิพลและพลังอำนาจของ Affiliate นะลูกศิษย์แอมคนหนึ่งเนี่ยนะคะเขาขายเป็นที่ทำความสะอาดโทรศัพท์มือถือนะคะแบบมันจะเป็นเครื่องตัวหนึ่งที่ใช้ทำความสะอาดมือถือได้นะคะอีตัวเครื่องทำความสะอาดมือถือตัวนี้นะคะเขาได้ส่วนแบ่งเนี่ยต่อตัวเนี่ยนะคะสมมตินะคะว่าประมาณตัวละ20 บาทคนจะคิดว่า20 บาทมันดูน้อยจังเลยเนาะแล้วมันจะหาเงินเป็นล้านได้ยังไงปรากฏว่าเขาทำคลิปวิดีโอไปนะแล้วคลิปมัน mass มีคนดูประมาณ3ล้านคนเนี่ยแล้วบังเอิญมีคนไปกดซื้อของจากเขาเนี่ยนะคะประมาณนะคะแสนชิ้นอย่างเงี้ยคุณเอา100,000 ชิ้นเนี่ยนะคะคูณ20 บาทคือส่วนแบ่งที่คุณจะได้เนี่ยแหละค่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงได้เงินล้านได้แล้วบางทีเรื่องพวกนี้นะคะมันได้ในข้ามคืนเลยแต่ต้องทำบุญมาดีนิดนึงอ่ะเพราะมันต้องดวงดีเนาะ AI ต้องรักคลิปต้องดีทุกอย่างมันองค์ประกอบมันต้องจึ้งแต่ถ้าคนทำองค์ประกอบพวกนี้ได้ดีนะคะ พุ่งไปไกลเลยค่ะไปจนถึงแบบโลกไหนเนี่ยไม่รู้เลยอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สามารถทำได้นะคะแบบสร้างเงินล้านได้จริงๆและการจะได้เงินล้านในบางทีคือรอคลิปฟลุกๆแบบนี้ด้วยส่วนหนึ่งละแล้วก็จะมีคนที่เริ่มทำแบบทำวันหนึ่งหลายตัวเลยยกตัวอย่างเช่นเช้ามานะคะทำใน Facebook ก่อนหมายถึงว่าเขียนบทความลงรูปแปะลิงก์อันนี้เช้ามาทำใน Facebook ก่อนจากนั้นบ่าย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 มาไลฟ์สดใน TikTok ให้คนมาซื้อละบ่ายมาละเย็นเย็นเย็นมาอัดคลิปวิดีโอนะคะแล้วก็ลงคลิปแล้วก็แปะตะกร้าคุณเห็นไหมว่าวันหนึ่งคุณสามารถทำ3อย่างนี้ได้เช้าได้500บ่ายได้ 1,000 เย็นได้ 2,000 รวมๆวันหนึ่งเสร็จสมมติคุณได้ 5,000 วันหนึ่งคุณทำสักเดือนหนึ่ง20 วันรวยแล้วนะคะได้เงินจึ้งๆเลยนะคะเนี่ย Affiliate มันเลิศตรงนี้แล้วมันสามารถทำจนถึงได้เงินแสนเงินล้านได้จริงๆมันอาจจะยากเย็นนะคะแต่ถ้ามีโอกาสได้ลองเสร็จแล้วแล้วคุณถูกกับมันนะสามารถทำได้เป็นงานประจำได้เลยนะคะจริงๆค่ะข้อสุดท้ายนะคะแล้วมันดียังไงแล้วมันข้อดีข้อเสียของมันคืออะไรนะคะข้อดีของมันก็คือได้เงินไม่ยากนะคะเป็นอาชีพเสริมได้จากใครที่อาจจะเคยมีแบบแนวคิดว่าอยากจะทำอาชีพเสริมเช่นโอเคตกเย็นเนี่ยอยากจะไปเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารอยากจะไปสมัครเป็นพนักงานเซเว่นอย่างเงี้ยอยากจะไปสมัครเป็นพนักงานในห้างอย่างเงี้ยการทำ Affiliate นี่คล้ายกันเลยค่ะก็คือคุณเปลี่ยนจากเวลาที่คุณจะไปยืนเป็นพนักงานตอนนั้นที่เป็นอาชีพเสริมนะคุณกลับมาที่บ้านแล้วก็ไลฟ์สดขายของหรือทำคลิปขายของมันสามารถมาเป็นอาชีพเสริมได้ข้อดีคือใช้เวลาไม่เยอะมากทำเป็นงานอดิเรกได้นะคะแล้วก็ได้เงินอยู่จริงนะคะอันนี้คือเป็นข้อดีของมันแล้วข้อเสียล่ะคือต้องบอกแบบนี้ว่าตอนนี้มีคนเข้ามาทำเยอะมากคนทำเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแค่ TikTok อย่างเดียวนะคะมีคนทำ Affiliate อยู่บน TikTok ประมาณ6ล้าน user ได้เยอะมากนะคะใน6ล้าน user คำถามคือคุณจะสู้ยังไงถึงจะเป็นคนที่มีจุดเด่นชนะคนทั้งแบบ6ล้านคนนี้ได้เห็นไหมมันยากเพราะฉะนั้นก็คือต้องทำให้เลิศสุดดีสุดปังสุดอะเพราะว่าคู่แข่งเรามันเยอะแบบมาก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 เลยจริงๆนะคะนี่ก็คู่แข่งเยอะแล้วอันนี้ก็เป็นข้อเสียละข้อต่อมาก็คือคุณไม่มีทางรู้ว่าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนะคุณจะได้เงินกี่บาทนี่ไม่มีทางเลยวันนี้คุณอาจจะทำเสร็จคุณได้ 1,000 พรุ่งนี้อาจจะได้200อะมะรืนจะได้500,000นะมันแต่ละวันมันได้ไม่เหมือนกันเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคลิปคุณจะ feed ไหมสินค้าที่คุณเลือกมามันเลิศมากพอหรือเปล่าเงี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายแบบเสมอไปนะคะใครที่มาบอกว่าโอเคทำ Affiliate เนี่ยไม่ยากไม่ยากไม่ยากนะคือทำได้เลยได้เงินล้านแน่นอนแอมจะบอกเลยว่าไม่ได้ได้แน่นอนนะคะคือมันแล้วแต่คนแล้วแต่ความขยันมันทำได้ทั้ง3อย่างเลยมันแล้วแต่ความเก่งความเป๊ะของคุณว่าคุณจะไป ทำที่ตรงไหนเราก็ได้เยอะมากน้อยกว่ากันในแต่ละที่ก็และนี่ก็คือ Affiliate ซึ่งก็เป็นระบบที่ยิ่งใหญ่และใหญ่โตนะส่วนตัวแอมชอบมากแอมเคยได้เงินส่วนแบ่งจาก Affiliate เนี่ยประมาณสัก100,000นะคะในเวลาแค่ประมาณสัก4เดือนได้คือทำเล่นๆทำขำๆนะขายน้ำพริกขายอะไรอย่างเงี้ยแอมก็ได้เดือนได้แบบแสนกว่าบาทได้นะคะก็มองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราได้เงินได้ทองไปใช้ประกอบอาชีพใช้ต่อยอดอาชีพต่อยอดงานเราได้นะคะแล้วก็อยากจะเชียร์ให้ทุกๆคนเนี่ยได้มีโอกาสลองทำ Affiliate ให้มันเลิศๆให้ลองทำ Affiliate ให้มันปังๆดูเลยเพราะว่าคุณอาจจะไปเจอนะคะว่ามันเป็นอาชีพใหม่ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนไม่เคยประสบมาก่อนก็ได้ใครที่เป็นนักการตลาดฟังคลิปนี้เองเนี่ยคุณเองก็ต้องไปประยุกต์ใช้กับสินค้าคุณแล้วว่าทำไงถึงจะมีคนมา Affiliate สินค้าคุณเยอะๆถ้าคุณเองเป็นนัก Affiliate คุณก็ต้องคิดว่าคุณจะเอาสินค้าตัวไหนมา Affiliate จะทำอะไรดีจะทำไลฟ์ทำลิงก์หรือทำคลิปก็ต้องไปพิจารณาตรงนี้ให้ดีงามค่ะนี่นะคะแล้วถ้าคุณนะครับเป็นคนหนึ่งที่กำลังอยากทำ Affiliate ให้สำเร็จนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe channel ของดิฉันนะคะเอาไว้ด้วยนะคะไปกดติดตามดิฉันในโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยแล้วก็กดหัวใจนะคะให้ดิฉันด้วยกดไลค์ดิฉันด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ